นี่คือ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด นะครับ แท็บเล็ตตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานทุกอย่างจริงๆนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างครบเครื่องเนาะ ทั้งโทรได้ แชทได้ ดูหนัง เล่นเกม หรือว่าจะทำงานเบาๆ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในแง่ของราคาถือว่าตัวนี้เปิดราคามาค่อนข้างน่ารักนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยให้มาจริงจัง เหมาะกับทั้งวัยเรียน วัยทำงาน หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยากได้จอใหญ่ๆ ไว้ใช้งานสบายๆทุกวันเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือมันรองรับการใส่ซิมการ์ดนะครับใส่ซิมได้ไม่ว่ามีแอปโทรศัพท์ด้วยเห็นไหมสามารถโทรได้จริงนะครับ รับสายโทรออก รับ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยนะครับ มี โอ ที พง โอ ที พี ตัวนี้รับได้หมดเลย เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับที่อยากได้แท็บเล็ตจอใหญ่ใช้งานแทนมือถือ เพราะว่าบางทีดูมือถืออาจจะมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมก็มาใช้ตัวนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับที่อยากได้เครื่องสำรองไว้ตอบแชทระหว่างไลฟ์ขายของเห็นข้อความเต็มตาไม่ต้องมานั่งเพ่งนะครับสมมติว่าเราไลฟ์อยู่ในเครื่องหลักใช่ไหมเราก็ให้เครื่องนี้แสดงผลตัวหน้าจอที่เราไลฟ์ไปแล้วก็สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ง่ายนะครับตอบแชทแล้วนี้ก็ง่ายเพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่ชอบมากๆนะครับคือเราสามารถปรับขนาดตัวอักษรได้ตามเราต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรหรือแม้แต่ตัวไอคอนเองนะครับอย่างตัวไอคอนถ้าอยากให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมาปรับตรงนี้ได้ใหญ่เต็มตาหรือจะเป็นตัวขนาดตัวหนังสือขนาดฟอนต์นะครับถ้ากลัวจะมองไม่เห็นนะครับกดเข้ามาเลยเอาตัวหนาก็ทำได้อ่ะกดตัวหนานี่ก็หนาเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกดตัวหนาปุ๊บหนา ขนาดตัวหนังสือใหญ่ขนาดนี้เวลาเนี่ยดูสบายตาเต็มตามากขึ้นนะครับมันก็ทำให้อย่างเงี้ยสมมุติเราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับสบายเลยนะครับอ่านข่าวดูรูปหลานแชทกับเพื่อนพวกนี้ง่ายขึ้นเยอะนะครับแบบนี้สมมติอย่างเงี้ยเห็นปะ มันก็มองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความบันเทิงนะครับตัวนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครนะครับได้ทั้งลำโพงคู่ Dolby Atmos ให้เสียงรอบทิศทาง ให้หน้าจอขนาดมาใหญ่กำลังดีเลยนะครับ แปดจุดเจ็ด นิ้ว หน้าจอตัวนี้เองเนี่ยนอกจากที่จะเอาไปใช้ตอบแชทลูกค้าเวลาไลฟ์ขายของได้แล้วนะครับเอาให้เด็กๆเรียนออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นกันหรือจะไป adapt เป็น จี พี เอส ติดรถก็ได้กรณีที่รถที่บ้านอาจจะไม่มีจอใช่ไหมตัวนี้มันใส่ซิมได้ใช้นำทางได้เนี่ยว่าผมก็ทำ favorite ไว้ใช่ไหมขึ้นรถปุ๊บเรากดนำทางได้เลยเดินทางไปฟังเพลงไปทำได้เช่นกันนะครับเรื่องอัตรา refresh หน้าจอนะตัวนี้อัตรา refresh หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับลื่นไหลทุกจังหวะในการไถฟีดไถอะไรพวกนี้สลับแอปไม่มีหน่วงเลยนะครับในแง่ของประสิทธิภาพนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Helio G เก้าสิบเก้า มีเทคโนโลยีอย่างตัว Hyper Engine นะครับเล่นเกมดูหนังสลับแอปพวกนี้ทำได้อย่างลื่นไหลนะครับส่วนเรื่องตัวกล้องถ่ายภาพนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับอัปเกรดขึ้นมาก็วิดีโอคอลได้คมชัดมากกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับการใช้งานได้อย่างยาวนานแล้วก็รองรับตัวชาร์จไว สิบห้า วัตต์นะครับตัวเครื่องมันเองเนี่ยยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบสอง ด้วยพวกน้ำกระเซ็นพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับในแง่ของการวางจำหน่ายนะครับเขาจะวางจำหน่ายทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันก็คือตัว แรม แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กับตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับจะเป็นการเก็บไฟล์เยอะอะไรก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยมันรองรับการเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด สอง เทราไบต์นะครับเรื่องระบบปฏิบัติการตัวนี้มาพร้อมกับ One ยู ไอ เจ็ด สิบเอ็ดจุดศูนย์ based on Android สิบห้า นะครับ Samsung การันตีการอัปเกรดระบบได้ถึง เจ็ด เวอร์ชันแล้วก็อัปเดตความปลอดภัยยาวนานถึง เจ็ด ปีเต็ม เรื่องของตัวราคาเองนะครับ ถ้าเป็นตัว แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นออนไลน์ Exclusive บนเว็บไซต์ของทาง Samsung เท่านั้นนะครับ พิเศษนะครับ ช่วงเปิดตัวเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ รับส่วนลดทันทีเลย ห้าร้อย บาท เมื่อซื้อผ่านทางช่องทางจำหน่ายที่ร่วมรายการ ก็เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตราคาไม่แพงที่ครบเครื่อง แล้วก็ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด ครับ